ท่านพลตำรวจตรีวิชัย สังข์ประไพตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรานะครับ ผู้การครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพลตำรวจตรีวิชัย สังข์ประไพครับ
ครับ
ครับ
ครับท่านครับท่านเห็นกฎเกณฑ์ของกทมใหม่แล้วไหมฮะหาบเร่แผงลอยครับ
ผมว่าก็ มันก็ไม่แตกต่างไปกับของเดิม
อืม
ผมมองอย่างนี้ครับว่าการเราจะจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
เราต้องแก้ปัญหาอย่างไรที่มันจะต้องสมดุลกันระหว่าง คนพัดใช้พื้นที่สาธารณะ
ครับ ครับ
และประชาชนที่ ขายหาบเร่แผงลอย
อืม
ท่านรู้ไหมว่าประชาชนในกรุงเทพมหานครนี่มี13ล้านคนนะ
ครับ
ถามว่าทั้ง13ล้านคนเนี่ยเขาก็อยากจะได้รับความสะดวกสบาย จากการใช้พื้นที่สาธารณะ
อืม
ไม่ว่าการใช้รถใช้ถนนทางเท้าอะไรต่างๆนะครับเขาก็ต้องการตัวนี้
ครับ
แล้วใช้ให้เขาต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาด
ครับ
และเราก็ต้องเห็นใจด้วยผู้ที่ยากจนเขาต้องการพื้นที่ ในการขายของ เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงให้ทั้งสองอย่างเนี่ย มันอยู่กันได้ นะครับก็ต้องไปดูว่ากทมเนี่ยมีแผนการจัดระเบียบอะไรผมดูการที่ทำเนี่ย
ครับ
มันไม่คล้ายกันหรอกเพียงแต่ขยายแผง ลดถนน อะไรแล้วเผลอๆทำให้แผงใหญ่ขึ้น
ครับ
แต่มาตรการอื่นเนี่ยผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างผมถามว่า ไปสำรวจไหมว่า คนที่ขายหาบเร่แผงลอยในกรุงเทพมหานครเนี่ย ที่ตอนที่มีความเดือดร้อนเนี่ยมีกี่คนสมัยผมอยู่กับท่านสุขุมพันธ์บริพัตรเราสำรวจแล้วมีผู้ขาหาบเร่แผงลอยเนี่ย ประมาณ 30,000 กว่าคน
ครับ
30,000 กับราย คนที่มีทะเบียนบ้านในกรุงเทพมหานครเนี่ยมี1 ใน 3อีก2
อือฮึ
ส่วนนั้นคนที่มาขายหาบเร่มาจากต่างจังหวัด
ครับ
นั้นสมัยก่อนผมเลยต้องมีการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยเพื่อจะเอาพื้นที่ ส่วน หนึ่งเนี่ยคืนกับประชาชน
ครับ
แล้วเราก็ต้องมาคุยกับพวกหาบเร่แผงลอยว่าคุณจะขายคุณต้องอยู่ในกฎระเบียบอย่างนั้นอย่างนี้ น้องรู้ไหมว่าหาบเร่แผงลอยตรงทุกวันนี้ คนที่รถเข็นขายของริมถนนนั้นไม่ใช่คนไทยเลย
ครับ
น้อยมาก
อืม
เป็นคนเวียดนามเป็นคนลาวเป็นคนกัมพูชาขายผลไม้อะไรต่างๆนั้นคนต่างด้าวทั้งนั้น
ครับ
ไอ้อย่างนี้สิต้องไปจัดการเพราะเขาไม่มีสิทธิ์จะมาขายจะไม่แย่งอาชีพคนไทย
ไม่ได้อืม
อย่างนี้ต้องไปขาห้ามเลย
ครับ
ใช่ไหม แล้วการที่จะขายคุณก็ต้องให้มันมีวางแผนว่าการขายต้องขายถนนนั้นจะได้สักกี่แผงถนนนี้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
และรูปแบบมันต้องทำให้สวยงามไม่ใช่ ส้มตำขายก๋วยเตี๋ยวอะไรกินเสร็จลาดตรงนั้นตั้งมันไม่ใช่
อืม